คง
อเดสัน
ช่องแม่เพียรวานอนชาแนลนะคะเอาดูแลแม่เพียรอยู่นะ ได้กินข้าวเพิ่นนาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะแม่ เออเพิ่นนะสิให้เฮากินข้าวผู้เดียวเบอร์ให้ซุมโตเบิ่งบ่บาดนี้
อิ่มแล้วต้องได้นั่ง
โอเคนะคะ
โอ
ชาวบ้านชาวช่องเพิ่นก็มาอยู่เป็นหมู่น้องเขาอยู่เด้อบ่ได้ทิ้งทอดทิ้งได้นี่
ตอนนี้
ลูกหลานลูกหลาน
ยังบ่สายบ่ได้สายหลายเต็มโพด
โอ้ยามมาแรงคนหลายเนาะ
จ้าบ๊ายบาย
เอาบ่อันท่านนายอำเภอออกมาแล้วบ่
จ้ามาแล้วจ้า
เพิ่นเปลี่ยนนายอำเภอใหม่บ่
อำเภอใหม่จ้ะ
เปลี่ยนอันท่านจิรพรบ่ได้อยู่แล้วหรอวะบัดมาใหม่ก็ไม่ยิ่งอีกบ่ห่วย
ผู้ชาย
เออ <laughs> ขั้นอันท่านจิรพรนั่นฮู้จักเพิ่นอยู่ เออ
ไม่นะผู้ชายจ้ะ
เออเป็นนายอำเภอผู้ชายแล้ว
จ้ารอแป๊บนึง
เอาให้เฮากินผู้เดียวอีหลีตินี่
จ้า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 
จ้ามากินนะเป็นหมู่แม่
มาแม่มาแม่ เอาเฮาก็กินเพิ่นว่า
กินแล้วก็อุ้มหลาน
จังได้ถามเพิ่นว่าติ อ่ะกินข้าวคำคุณให้บ้านห้วยน้ำเที่ยงเฮากันเด้อ บ้านห้วยน้ำเที่ยง แต่เก่าสิมีอันเพิ่นไปเอา น้ำมาขายอยู่ได้บ้านห้วยน้ำเที่ยง
แม่น
ลุงน้ำดื่มสายเย็น
แม่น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 
เพิ่นไปเอามา กับลุงไหนลุงดำบ่
ลุงดำลุงดำจำได้อยู่
จักเฮือนเพิ่นอยู่ทางใด
ตั้งเทิงโหจ้ะลุงดำน่ะนางย่าน่ะ
อืมแม่น อัน ให้ระมัดระวังเจ้าของเด้ออ้ายเด้อ ไฟไหม้เฮือนนี่มันก็อยากเคาะอยู่ เพราะว่าพี่แรกเห็นแล้วพี่แรกเมียสจพบน่ะ แล้วรอดตายจากไฟไหม้เนาะคนไปลัก
หากก็ออกมาจากโรงพยาบาลบ่โดน
แม่นแม่น
มันเหมือนกับพี่ซ้ำด้ามพลอยหั่นนะ อัน เฮาก็ดีใจว่าพี่แรกเรารอดเนาะคนไปลากลงมาแต่สั่นเทิงเขาว่าเอาเจ้าของเงินไปใส่เขาแล่นเห็นกำลังเสียนข้านออกลงมาเราเป็นลมเราอั่นไฟลวกข้างหลังเรา
ว่าอันนี้ก็โทรหา อีนี่ ไฟไปเฮือนปูไปเฮือนผัวเบิดแล้วนี่ลุงมันไปสายว่ะ
อ่า
ก็คือเห็นอยู่บางอย่างมันก็โทรหากันเขาก็ได้ คือแต่ว่าคือเรื่องมันนอนอยู่หันบ่ว่าเป็นไปบ่ได้
ฉันเห็นแล้วอยู่บ้านนะค่ะ คนตาย เป็นคนแก่อยู่ทางเทิง
ไปไม่ได้
คนแก่อยู่ทางเทิง ลูกหลานไปกรีดยาง ใส่กุญแจขังเราไว้
ตายแน่นอน
บาดนี้มองแล้วตายเราไปอยู่ด้านหน้าด้านหน้ามันสิมีระเบียง
รอดไปนี่เนาะ
แล้วก็สิพยายามลงด้านหน้าไฟใหม่กลางคืน คนเราบ่เห็นจะบ่หูจักว่าไฟอยู่ไฟไป แล้วก็พยายามช่วยเหลือตัวเองได้ไปอยู่ระเบียงด้านหน้า ศพมันอยู่ด้านหน้า ถ้าแม่นไทเฮาวัยรุ่นก็สิกระโดด อันนี้แล้วเฒ่า อันนี้อันตรายคือกัน อันขังกันไว้เทิงเฮือนน่ะ ใหม่เทิงเฮือนใหม่เทิงผู้เฒ่าพร้อม ทางกาซาดสกุลออกมาแล้วบ่
ยังแต่สกลยังแต่โอ้สกลบ่แม่นอัน
จักหน่อยเขาเจ้ายังสิเต้ากันมา
อันนี่แต่ว่านอนบ่เอา
เขาเจ้ารายงานแล้วละปานนี้ ตอนนั้นบ้านพุทธรักษาเขาเจ้าออกมาไฟใหม่พุทธรักษานะ
นักเรียนมัธยม
ฮอดบ้านนาขามเขาเจ้าก็ไปกาซาดสกุลนะ
นี่นั่นพระเจ้าก็นั่นอยู่
อืม
เมื่อวานก็ได้บ่ขาดสายได้แม่คนว่าน่ะ
อืม
นักเรียนกุลคำนะกับมีแต่นักเรียน
นักเรียน
ของประจำเนี่ย
โทนบ้านปีนั่นหันของพุทธรักษาได้หลายอยู่เด้ ได้200,000พุ่นนะเจ้ามาปีนั้น
อยู่บ่นี่ก็ได้
ผู้นั้นผู้นี้เนาะเขาเต้ากันไปเรื่อยๆไอ้เอ้ย
นี่แน่ที่บ้านก็คนละร้อย
ได้เงินได้คำมากอะใส่ให้มันเกิดประโยชน์
นี่ก็เสียหายแล้วรถก็แล้วนี่
อืม
เรื่องทำมาหากินเขา
รถนี่ก็สิเขาเจ้าสิไปแล่นเรื่องอยู่
อืม
มีประกันภัยของเขาเจ้าอยู่
โอ้
ผู้เฮ็ดประกันให้บ่
แม่นประกันคนตายประกันไฟไหม้รถประกัน
ได้ประกันภัย
เขาจะดอกมันเฮ็ดน่ะที่กับเด้
ที่ดำบ่มีหยังดอก
มีแต่รถไถ
ขาดวัตถุอันบ่รถปิกอัพ
ผู้ใดครับ คนไทยนะ
อ้าย
นึกว่าโตครับ ฮะนางคุณเก่งเด้
ตายครับ
อีซ้ำดำพ้อยคือว่าเราไปทำงานกันอันเครื่องมือโอ้มือเขาเครื่องจักร
อืมวิทย์แล้วละบัดนี้
ข้างเดียวเหลือข้างเดียวมือ
เขาลงไปหาปู
ก็สิว่าอย่างสั้นปลาแรกหันบัดนี้สร้อยรอดชีวิตแล้วปีนั่นปีต่อมาตาย
มาคนเขาลงไปหาปูเบิ่งไห้
ปีต่อมาก็เป็นลมวูบก็ไปเลยอ๋อมันละพี่เอาจนได้เนาะผีนี่วะ
อืม
ข้าว พระเจ้ายืดเวลาให้เฮ็ดความดีขนาด
อืม ทนซอยชีวิตก็ซอยสำนั่นเนาะเพราะบ่ให้อนาถปานใดว่าไฟไหม้เฮือนละเสียน้ำหันนะ
จ้า
ซอยไปได้มีชีวิตขึ้นปีเดียว
จ้าแม่น
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานใส่บาตรใส่โพกเลย
อืม
เห็นบ่เจปนี่นะเราบ่ใส่บาตรปู่ตะทวงว่า
อืม
เราบ่ใส่บาตรเราไม่จะเอาของนำพระซื่อนะ
อืม
ของนะ ปู่ก็เลยทวง
อืม
เพิ่นค่อยได้ใส่ดิ
แม่นอยู่ทำบุญอยู่เจ็ดมื้อนะบ่ค่อยใส่บ้านนะ บุญดี
เลยนะ
อัน อูที่เพิ่นดังๆเขาก็เลยทวง
อืม
นี่ยามพระกายมาอยู่บ่เซ็นนี่
บ่ใคร
พูดบ่กายก็ลง
เอาก็นึ่งข้าวแล้วเขาก็ไปรับ
ขาดนั่นน่ะไปให้ปู่เบิ่งดวงให้เด้อ กันเฮ็ดแต่งแก้วกันลงไปสูดรดน้ำแน่
เฮ็ดแกงแก้วสูตรรดน้ำไว้
ไปน้
ย่านมันเป็นคืออันเมียสจพบที่เฮาเว้านี่คืออันสิ่งมันอยากเอามันพี่อยากเอาหั่นน่ะ
แม่น
ำหาเพิ่นเนาะเดี๋ยวมีเกิดเพิ่นเบิ่งให้
อืม
เพิ่นว่าอยากเอามาเฮ็ด
รดน้ำมนต์
กดไป
ผูกแขน
ไปอาบน้ำออกน้ำมนต์ของมื้อนี้มันเชื่อจะลบหลู่ได้
อืม
เรานอนอยู่เรือนเทิงเหรอ
นี่ไปห่วยนะว่าเราสิตาย
มันยังคืนเนาะ
โอ้แล้วต่อ
ต่อดวงต่ออย่าง
แล้วต่อดวงต่อชะตา
ซีด
อืม
ปู่เพิ่นเฮ็ดให้อยู่วัดนะ
กลัวผู้ป่วย
ว่าว่าสิตายก่อนผัวเรายังไม่ตาย
ลูกพี่ลืมไปประชุมเรื่องเกิดแห้งโพด
หนักเกินไป
เนี่ยเหมาโทรมาใหม่ให้หมู่เจ็ดขาดได้เนี่ย
บ่
เราไปบ่ได้แล้วเราไปบ่ได้แล้วแล้วงานวันเกิดเรา
สั่งงานวันเกิดคนบ่พยาบาล
เมื่อคืนเสียงร้องเพลงเขาตี 2ด้วยป่าบึ้ง
ให้ผู้ใหญ่เมาหลับข้อมูลมาให้
เอาบังดูไปอยู่หันผู้เดียว
ส่งเลขบัตรอันนั้นสำเนาบัตรไปให้ยายเมาส่งให้เงินก็ออกรถวะก็บ่กล้าเจ๊งเลย
นี่มาตัวนะคนนอนไปนะเฮาบ่มีว่ะเฮาตอบบ่มีเขาก็
สงสัยลืมเลย
พ่อมัน
พอลงมาชวนผมไปซ้ำเด้มื้อเช้านี่
ตี 2พยาบาล
เออซ้ำแล้วกันเดี๋ยวเนาะแล้วชวนกันลงไปเบิ่งกันเข้าเขตอันกำแพงวัดกันมีผมผู้เดียวไป
อืม
ถ่าย
วัดศรีวิไลเฮาก็ได้เงินหลายเนาะปีนี้เนาะทอดกฐินเนาะ
มันได้หลายเด้
ไปเว้นปูนวัน
ว่าเนี่ยไทยอันบ้านดงประแดงก็เจ้าก็มาเยี่ยมอันผู้เพิ่นไฟใหม่ก่อนนะจ๊ะก็มาเยี่ยม
อืม
คือก็ว่าเขา
เขาเว้ากันในช่อง YouTube ว่าจังซี่เฮือนหลังก่อนน่ะลุงพลไปซอยเดี๋ยวได้ว่าซั่น
เออ
มันใหม่อีกบอกเขาว่าใหม่อีกว่าซั่นจักอยู่ดอนใดพุ่นน่ะคนละบ้านแมันบอกอืม
อันนี้
คือคนอยู่ทางไกลเขาเข้าใจว่าบ้านห้วยน้ำเที่ยงทั้งสองหลังเด้
อันนั้นดง
เฮากันว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิไปสอบสวนเบิ่งก่อนว่ามันบ้านใดเป็นบ้านใดกันแน่อยู่นี่วะ
คนละบ้าน
อันนั้นดงป่าแดงมันบอกใหม่ก่อนนั่นผู้ชายคือผู้หญิงที่อยู่
ผัวกับเมีย
ผัวกับเมียเพิ่นไปวัดอยู่
หลังคาสโลปลงสิมันบ่หลังใหญ่ซ้ำนี้
อืม
ของทุกคนมันหลังไง
เพิ่นไปวัดเพิ่นไปวัดอย่างเพื่อมาเห็นมันเบิดแล้วคือกันน่ะ
อืม
ไฟฟ้าคือกัน
บางคนก็ว่าเอาลุงพลขึ้นไปซอยแล้ว อันนี้นะหมู่แปะโอหมู่เจ็ดอันนั้นหมู่
อันนี้เราตั้งรักอยู่เรากำลังสืบข่าวอยู่
เอาเพิ่นไปหาเพิ่นมาแล้วบอก
มาแล้ว
แล้ว
ย่างไปได้ล่ะ
ย่างแต่ฉันเบิ่งในโทรศัพท์ตลอด
เมื่อนั้นข่อยมาเนาะเพิ่นไปเที่ยวบึงโขงหลงแล้วข่อยก็คิดว่าเพิ่นสินอนอยู่บึงโขงหลงค่ำมาข่อยเลยออกมาส่องบึงโขกหนองนามันผู้ใดอยู่แน่ เราเห็นเพิ่นมาฮอดพอดี ย่างเอ็กขามาแล้วมากราบปู่ปาริจิต โอ้ย ข้อยเห็นเนาะ ฮอดบ่อยากถ่ายรูป เอาส้นตีนลาวมันแตกเบิดมุ่นเบิดตีน
เราบอกว่าอัน
เห็นบ่
อันผมเดินจากบ้านจำปาดงถึงนครพนมที่ผมนับถือ
อันที่เพิ่น
ไปไล่เบิ่งในโทรศัพท์อยู่
ได้ห้อยได้ห้อยตีนเอา
อัน
ไปได้
ในโทรศัพท์ก็แม่นอยู่ดอกเฮานำ แต่ว่าผู้เฮาไปเห็นต่อตานี่ว่าเรามาฮอดลงรถแล้วย่างอันมากราบปู่ว่ามาครอบว่าข่อยมาฮอดแล้วเด้อหั่นนะ เรานั่งคุเข่าลง
เราจะได้ถือไม้เนาะ ย่างบ่ไหว
กุมคุเข่าลงเลยหน้าขานี่มันสิเจ็บเบิดเบิ่งทรง ค่อยๆ ค่อยๆ สุดโตลงเลยบัดนี้ เฮาสิเห็นส้นตีนลาวแม่นบ่บัดนี้ แตกเบิดส้นตีนน่ะ
แต่เฮาแล่นออกกำลังกายบ่ทันมา เฮาลุกขึ้นยังบ่อยากได้
ขนาดใส่เกิบได้หั่นตีนยังแตกมุ่นเบิด
คือเขาก็เปลี่ยนให้เรา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก
อันเปลี่ยนมันก็บีบ นำนิ้วตีนนิ้วเล็บหั่นของผู้หมวดฟื้นเด้อหั่น ลาวถอดเล็บออกมาให้ข่อยเบิ่ง หมอเพิ่นว่าเล็บผมว่าซั่น ยิบ ซั่นก็ยิบเอาเล็บ เล็บนิ้วชี้ซ้ายหลุดออกเป็นเล็บนี่ อันนี้ตัวถอดเล็บนิ้ว
อันผู้
ก็เลยถามเพิ่นว่า ตอนเดินน่ะมันเจ็บอยู่ เขาว่าเขาบ่เจ็บเด้ ตอนย่างน่ะ
บ่เจ็บ แต่ว่าเฮาตอนเฮาเซานี่เจ็บ เจ็บเป็นเจ็บเด้อ อันเขาเจ้าอยู่ผู้จังหวัดตาก เขาเจ้าโทรมาถาม ว่าลุงพลถืกจับบ่ ถืกจับหยัง เห็นลงไปนาเขาอยู่ประจำ อันเขาเจ้าบ่ได้ถืกจับ
มีคนแจ้งว่าลาวเรี่ยไรให้บ้าน
เขาข่าวว่าลาวถืกจับไปแน่นั่นน่ะ ลาวไปธาตุพนมพุ่นดอก
บัดนี้นะ
จับใส่
เห็น ข่อยเบิ่งตอนนั้น ตอนตำรวจมาหาเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าผมบ่ได้เรี่ยไร
ไอ้นี่ ผม ลาวเป็นเกษตรอำเภอ แล้วเลยเถียงกับอีนี่ อีนี่น่ะโทรมาถาม เอ้ย แม่นอีหลีอยู่บ่ แล้วถืกจับบ่นะ แล้วก็ไปพระธาตุพนมกลับมา
ตำรวจนั่นแหละว่าผมบ่ได้เรี่ยไรไผได้ ผมเดินเพราะผม
แล้วไปนั่งเซาเมียแล้วก็ไปตั้งหาก เราบ่ได้ว่ามาบริจาคเด้อ เราบ่ได้ว่า
เพิ่นละว่า ถ้าซั่นก็ขอโทษหลายๆ เด้อ เพิ่นว่าน่ะ ขอโทษเจ้าหลายๆ เด้อ เพราะว่าผมก็ทำตามหน้าที่ เพิ่นว่าจั่งซี้แหละ
ยาคูอันนั้นมากลางบ้านก็มาเปิดประตู
เจ้านายสั่งตัว
90
ตำรวจโคกศรีสุพรรณหั่นบ่ ลัดหั่นบ่ตอนนั้น
โคกใส่เพราะว่า
โคกศรีสุพรรณลัดหั่น
พ่อมันเปิดพ่อพอดี
ยาคูเพิ่นมาพระธาตุพนมเห็นเราก็จอดรถแล้วก็เราก็เข้าไปกราบ 97 ปี ยาคูองค์นั้น
ยาคูมาแต่สุรินทร์พู้นนั่น เพิ่นไปกราบพระธาตุพนมก่อน แล้วเพิ่นละพวมอวยมา แล้วเห็นลุงพลพวมสิเข้าไปทางใกล้สิฮอดอำเภอธาตุพนม เราก็เลยให้คนขับรถจอด แล้วก็เอิ้นมันมาดู เราละตกหัวให้ ยี่ดูเราก็ได้ยาคูอัน
โอ้ย ดีเมียก็ไปสมทบพอดี มาฮอดพอดี ได้กราบนำกัน
อันปู่พ้องบัดนี้ ปู่พ้องแล้วแต่งตัวรออยู่สองมื้อ เขาไปฮอดอันโคกสีแล้วเขาก็บ่มาหับ
เออ
เขาไปฮอดธาตุเขาก็บ่หับ ไอ้นุผัดลงย่างนำอาวมันเด้ เพราะว่าไผก็ว่ามีคนมาโจมตีแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ ว่าสิบ่ให้เข้า บัดนี้ไอ้นุมันก็เลยลงปกป้องอาวมันเนาะ อันถือธงเหลืองหั้นนะ ย่างนำก้น เฮาก็คิดในใจ โอ้ คันแม่นเขามาตีอาวมัน มันคือสิเอาธงเหลืองฟาดหัว <laughs> บัดนี้มันก็เลยบ่ได้มาหับปู่พ้อง ปู่พ้องป้าออนย่าพานั่นแต่งกระเป๋ายกอยู่เตรียมอยากไป เหมารถบัส 2,700 เผื่อฮอดธาตุเลย เหมาจากบ้านวังเยี่ยมไปน่ะ ก็เลยคิดว่า โอ้ 700 สิแม่นค่าน้ำมันว่ะ อัน 2,000 นี่ค่าดูเดือดว่ะ
เออ